ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 มิถุนายน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไปชมกันเลยใบนี้ครับ วักสตาง เบ่งปันทันดับล่าง เบ่งปันดับ8ตัวเดียวดับตัวเดียว8ดับ8ตัวเดียวนะ ดับ8ตัวเดียวท่านผู้ชมดับ8ตัวเดียว วักสตางเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ชนะพล แบ่งปันแนวทางดับล่าง แนวทางดับล่าง อดีตผ่านดับผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันดับ6นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ6ตัวเดียวเนาะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้110หน่วย110หน่วย แบ่งปัน5 6 7 8แบ่งปัน5 6 7 8แบ่งปันวิ่ง110หน่วยแบบ3ตัว5 6 7 8วิ่งรอโซนอ แบ่งปัน5 6 7และก็8นะ ก็ ขอบคุณอย่างมากครับผม อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านต่อไปครับใบนี้ กุ้ง ดับหน่วยล่าง ในท่านใหม่นี้ครับแบ่งปัน ดับ2แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ2ดับตัวเดียว2อดีตผ่าน อดีตสรุปแล้วผ่านนะ อดีตสรุปแล้วผ่าน ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับหลักหน่วยล่างดับ2ตัวเดียวนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ใบนี้ครับชุดดับ2ตัวล่าง 03 09 12 18 21 27 30 36 45 49 54 58 63 67 72 76 81 85 90 94ท่านผู้ชม คู่ดับ2ตัวล่าง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับเต็มล่าง ดับเต็มล่าง เบ่งปันดับ3เบ่งปันดับ3ตัวเดียว ก็อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ3ดับตัวเดียว3ดับ3ตัวเดียว ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้สายเหนือ เอกเมืองย่า เบ่งปัน9 4 5 2 4 5 4 4 5 9 4 5 2 4 5 4 4 5เบ่งปัน3ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ระเด่น แนวทันดับบนเบ่งปันดับ7เบ่งปันดับ7ตัวเดียวเนาะ เบ่งปันดับตัวเดียว7ดับ7ตัวเดียว ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัวนะดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เลขกำลังวันจันทร์ ก็แบ่งปัน748 748นะ เลขกำลังวันจันทร์ นอกขอกอหนุ่มขอนแก่น748ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ดับหน่วยบนเบ่งปันดับ3เบ่งปันดับ3ตัวเดียวนะดับตัวเดียว3ดับ3ตัวเดียว ก็อดีตก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมนะ อดีตก็มีหลุดบ้าง เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ3 ต่อไปครับผมใบนี้ ปันปันรวมชุด2ตัว90345กับ56782จับคู่95 0535 4555 96061 436 4656 97 07 37 47ก็ไล่ไปนะ คู่2ตัว คู่2ตัว2ตัวล่างนะ2ตัวล่าง ต่อไปครับใบนี้ครับท่านผู้ชม ดับหลักร้อย ตัวเดียว ดับหลักร้อยตัวเดียวเบ่งปันดับ8เบ่งปันดับ8ตัวเดียวเนาะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน ดับ8นะเบ่งปันดับ8ตัวเดียวเนาะ ดับ หลักร้อยนะดับหลักร้อย ต่อไปครับผมใบนี้ครับแนวทางเด่นบนตัวเดียวนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน8นะแบ่งปัน8ตัวเดียวเนาะ อดีตก็ผ่านนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8ตัวเดียวท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากครับข้อมูลแนวทางต่อไปใบนี้ Sun เบ่งปันแนวทางเด่นบนนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม901นะแบ่งปัน901เบ่งปัน901อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะมีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน901แบ่งปัน3ตัว แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณาเด่นบนก็คือเด่นรสนนั่นเอง ต่อไปครับผมใบนี้ ชนะพล ดับ คู่2ตัวล่างด้วยเต้นฟังขวามือเป็นอดีตที่แล้ว สรุปแล้วผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับคู่2ตัว ด้วยเต็ม1 0 1 2 2 9 2 3 8 4 7 5 6 6 5 นะ ก็ ขอบคุณอย่างมากครับผมข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมสิวจัง สูตรบนล่างสูตรที่1 569 กับ 348 ดับคู่56 59 53 54 58 6 9 6 3 6 4 6 8 9 3 9 4 9 8 3 4 3 8 4 8 นะท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับผมข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยบน4สูตรชูน หลักหน่วยบน4สูตรชูนนะ ก็แบ่งปันชูน6ตัวเดียวนะชูน6ตัวเดียว4สูตรนะชุน6ตัวเดียวท่านผู้ชม ต่อไปครับใบนี้ก็เทียบชน10บน2สูตรนะท่านผู้ชมอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ก็เป็นแนวทาง Sun นะ Sun เจ้าของแนวทางที่แบ่งปันนะ สูตรที่1กับสูตรที่2สูตรที่1 0 1 2 3 4 5สูตรที่2 5 6 7 8 9 0สรุปแล้วชน5ชน0นะ ชน5ชน0หลัก10หลัก10บน ก็ขอบคุณมากครับข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม